ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Palm หนึ่งหกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตต้นกระท่อมของผมนะครับ ที่ได้ทำการปักนะครับ ที่ว่าคลิปที่แล้วของผมนะครับ ที่ได้ปักลงบนดินนะครับ โดยใช้กิ่งแก่ของมันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับนี่ครับทุกคนครับกระท่อมของผมต้นนี้นะครับ ที่ได้ทำการปักกิ่งเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ได้แตกออกมาเป็นสองกิ่งแล้วนะครับ ทุกคน ผมบอกเลยนะครับกระท่อมนี้มันก็จะใหญ่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ความสูงของมันก็จะอยู่ประมาณสิบเซนกว่าๆนะครับ ตอนนี้มันก็ได้แตกเป็นสองกิ่งแล้วนะครับ ทุกคนนี่นะครับสามเดือนนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกระท่อมที่เราได้ทำการปักนะครับ มันก็จะใหญ่ช้าหน่อยนะครับ ทุกคนมันต้องใช้เวลานะครับ ไม่เหมือนกระท่อมที่เราได้ปลูกจากเมล็ดหรือว่าจำกิ่งนะครับไอ้นี้มันก็จะใหญ่ช้าหน่อยนะครับ ทุกคนแต่มันก็ได้ผลชัวร์นะครับ นี่นะครับ ทุกคนมันก็แตกเป็นสองกิ่งแล้วนะครับวันนี้ก็ผมก็พามาดูแค่นี้นะครับ ทุกคนก็อยากให้รู้นะครับ เพราะว่าอยู่สามเดือนมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภาพใกล้ๆนะครับทุกคน